ประสบความสำเร็จนะครับ ครั้งที่หนึ่งพลาดไปแล้วครับ ตอนนี้เป็นครั้งที่สองครับ การ first flight ครั้งที่สองผ่านหน้ามาแล้ว เรียบร้อยครับ การ first ครั้งที่สองครับ เร็ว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 ครับ ตามครับต้องตาม
ไปแล้ว กระเด็นเลยอะไรไม่รู้
โอ้พระเจ้ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เจ้าจอดจอด
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เลย
Mig 21อะไรอ่ะ
โอ้โหน้ำหนักเยอะ น้ำหนักเยอะ โอ้โหตัวลำเสียหาย โอ้โห
อ่อนมากๆเลย นักบินอ่อนมากๆเลย
โดนทับถมอีกแล้ว
หามาอีกหลายวัน
โอ้โห
โอ้โห ดูสภาพสิครับ เละเป็นโจ๊ก
โอ้เละกระจาย
ดูหงอนหน้าดิครับ
เดินไม่ได้เลยเราอะ